สวัสดีค่ะ ดิฉันรุจิการจากบริษัท HSM Machinery วันนี้ขอแนะนำเครื่อง OKUMA 5-axis Machining Center จากประเทศญี่ปุ่น รุ่น MU 500VT เครื่องกัดแนวตั้ง 5 แกนที่มาพร้อม controller OSP 500 รุ่นใหม่ ที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดในระดับเดียวกันค่ะ MU 500VT ออกแบบให้ใช้พื้นที่น้อยแต่ทรงพลัง แม้โต๊ะมีขนาด 500 มิลลิเมตร แต่รองรับชิ้นงานได้ถึง 700 มิลลิเมตร และความสูงถึง 500 มิลลิเมตร เครื่องนี้แข็งแรงด้วยการออกแบบแกน A และแกน C มาพร้อม spindle กำลังสูง ทำให้สามารถกัดงานหนัก และกัดงานแบบ 5 แกนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ OKUMA MU500VT ยังมีจุดเด่นที่ตอบโจทย์การผลิตยุคใหม่หลากหลายอุตสาหกรรม ประหยัดพื้นที่ ทำงานต่อเนื่องได้สูงสุด ใช้งานง่าย รองรับระบบอัตโนมัติความละเอียดสูง และมีความทนทานใช้งานได้ยาวนาน ไม่ว่าอุตสาหกรรมใด MU 500VT ก็พร้อมตอบโจทย์งานกัดที่หลากหลายค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่บริษัท HSM Machinery ค่ะ